สวัสดีค่ะ เรามาเยี่ยมชมปากบ่อกันนะคะ ร้อน ให้ไปปฏิบัติการแทนเพราะว่ารถไถตาตาจอด แล้วตาตาอยากทดลองขึ้นขับรถคงคยเนาะ เดี๋ยวเราขอเวลาเขาสัก10 นาที ไม่ขอนานหรอก ขอแค่10 นาที ฮ้ายร้อน โอ้โห พี่ตุงทุกคน ดินติดปุ้งกี ตกใส่โคลน เอาปานนั่นละเนาะ ดูเฮียเนตรนั่ง <laughs> เฮ้ย อ่ะ บรรยากาศหน้างานของหัวหน้าจร๊ยทางด้านนี้นะคะทุกคนเนาะ อ้าว เดอะเรสถึงคิวเดอะเรสละ โอ้โห ดูสิค่ะ เลนน่ะ โอ้ <laughs> เอาแบบนั้นเลยเหรอหัวหน้า <laughs> เดินไม่ได้ก็ต้องลากเอางั้นเหรอ <laughs> โอ้ย ไหวพริบนี่ โอ้ยโอ้ อันนี้ตาต้านะคะทุกคนนี่ ขอบคงควยคันนี้นะ <laughs> รถไถไม่ได้ออกงานไงดินมันเละแล้วทีนี้เราก็แค่เทข้างทางเนาะมันก็ไม่ต้องเกรดไงเดี๋ยวตาต้าน่าจะค่อยๆเก็บงานนะตอนเย็นนิดๆหน่อยๆแล้วก็ตากนานไว้ก่อนเนาะ ถือโอกาสตอนนี้เรียนรู้การขับหกล้อไปก็ไปในตัวเนาะตาต้าเอ้ยสู้เด้อหล่ะเด้อ สู้ๆขับให้มันเป็นขับให้มันได้ทุกอย่างเลยเด้อ อันไหนที่หัวหน้าเป็นน่ะอยากให้ตาต้าเป็นหมดนั่นแหละค่ะทุกคนเอ้ย เดี๋ยวใจเย็นตาเดี๋ยวใจเย็นลูก เขียวมิ้นไปก่อนเขียวมิ้นไปก่อน โอ้ติดฟิล์มสีนี้สวยอะทุกคนเนาะเนี่ย สวยมากเลยอะ โอ้ชอบ อ่ะไปแล้ว นี่ตาต้า ไอ้ยา คือ เข้า bye bye ให้นะทุกคน ตาตา bye bye ให้อย่างนั้นนะ พี่ตุงกำลังเริ่มเผลอนะทุกคน พี่ตุงกำลังเริ่มเผลอ <laughs> ทำให้ขี้โคลนมันตกลงมานะ โอ้ย หัวหน้าเอ้ยหัวหน้า อ้าวอ่ะ มาดูการออกตัวของตาต้า อืชอืชอืช อ่า เห็นนี่ เดี๋ยวพี่ตุง <laughs> โดนอีกแล้วทุกคน <laughs> อ่ะอีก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 ลูกอีก อ่ะกองเชียร์เรามีเยอะ กองเชียร์เรามีเยอะ อ่ะ อึบอึชอึชอือ พี่ช่างแจ็คช่วยแล้วพี่ช่างแจ็คขึ้นไปแล้วอ๋อไม่ อ๋อช่วยบอกน้อง โอ้ไม่สิ <laughs> ช่วยขึ้น อ่ะ ไปละไปละ ไปแล้ว อ่ะสไลด์อีกแล้ว อืด <laughs> โอ้วิชาปราบเซียนหรือเปล่านี่หัวหน้าฮะ มันไม่มีเครื่องอะไรนะ มันไม่มีไอรถไว้ดันเลนเนาะใช้สูตรนี้ดันเลนเลยค่ะ <laughs> หัวหน้าเอ้ย โอ้สุดยอดจริงๆหัวหน้าจรอยของเจ๊พึ่งนี่ ยอมความคิดของแกไหมทุกคนฮะ FC คิดเหมือนเจ๊พึ่งปะ โอ้ เนี่ย โอ้ จวดไปทางโน้นแล้วจ้า สังเกตคนที่อยู่ในร่มดีๆนะทุกคนนะเห็นไหม นี่เฮียตุงนั่นน่ะนะ โอ้แดดร้อนมากเลยใกล้จะพักเที่ยงแล้วนะทุกคนค่ะอีกประมาณสักครึ่งชั่วโมงก็พักเที่ยงกันค่ะ เจ๊พึ่งก็เลย แอบมา ใช้ให้ไปเยอะแจกตัวแทนแป๊บหนึ่งนะป๋าว่างี้ เดี๋ยวกลับไปด้วย โอ้โห วิชานี้เจ้าได้แต่ใดมาหัวหน้า <laughs> โอ้ เอา ก็ได้ผลของแกอยู่นะทุกคนดูสิ ดูหัวหน้าทำดูหัวหน้าทำ โอ้ยอม อ้าย เจ๊พึ่งก็ขอจบคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยว เราค่อยมาติดตามคลิป ในช่วงเวลาถัดไปเนาะทุกคนเนาะขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งสั่นกิ้งกิ้ง ไว้ให้เจ๊พึ่งด้วยนะคะ บ๊ายบายก่อนนะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตอัปโหลด ทุกๆเรื่องราวให้ทุกคนได้ชมกันนะคะสวัสดีค่ะ